ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ รับฟัง พระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าอานุภาพแห่ง พระรัตนตรัยห้าประการ คำว่าอานุภาพก็คืออำนาจ ฤทธิเดช หรือว่า ความยิ่งใหญ่ ส่วน คำว่า รัตนตรัย ก็คือ แก้วสามดวง สิ่งมีค่าและเคารพบูชาสูงสุดของ พุทธศาสนิกชนสามอย่างก็คือ พระพุทธ พระธรรม และก็พระสงฆ์ อานุภาพแห่งพระรัตนตรัยในประการที่หนึ่งก็คือ จิตตีกตัง เป็น โปชนียวัตถุ อันสาธุชนพึงเทิดไว้ใน ดวงใจ ก็คือบูชาด้วยใจนั่นเอง การเคารพสักการะพระรัตนตรัย ก็ควรจะ บูชา ด้วยใจ เพื่อให้พระรัตนตรัยนั้นเข้าถึงใจของเรานั่นเอง ในประการที่สองมหาคัง อานุภาพแห่งพระรัตนตรัยเป็นคุณชาติหาค่ามิได้ มีคุณอัน ยิ่งใหญ่ ก็คือจะนำ สิ่งที่มีค่ามีราคาในโลกใบนี้มาเปรียบเทียบนั้นไม่ได้ เพราะว่าคุณค่า ของพระรัตนตรัยนั้นเป็นคุณค่าทางด้านจิตใจนั่นเอง อานุภาพแห่งพระรัตนตรัยในประการที่สามก็คือ อตุลัง ทรงคุณอันบุคคล ช่างมิได้ว่ามีน้ำหนักเท่าใด น้ำหนัก เท่านั้นเท่านี้เราจะนำพระรัตนตรัยมาชั่งไม่ได้ เพราะว่าคุณค่าของ พระรัตนตรัยนั้นมีคุณค่า อย่างมาก ที่จะ มานำตาชั่งมาชั่ง เอาว่าหนักเท่านั้นเท่านี้ชั่งไม่ได้ ในประการที่สี่ ทุลภทัศนัง น้อยคนจะได้เห็นด้วยญาณ จักษุ ญาณจักษุก็คือ ความมีจักษุ ความรู้ ปีชาอย่างรู้ ปีชากำหนดรู้ คือ มีจักษุ ญาณที่จะเข้าไปรู้ได้นั้น คือมีน้อยคนในที่นี้ก็คือ ผู้ที่ รู้ได้ญาณจักษุก็คือ บรรดาพระอรหันต์ทั้งหลาย ซึ่งมนุษย์ปุถุชนก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ด้วยญาณจักษุนั่นเอง อานุภาพแห่งพระรัตนตรัยประการที่ห้าก็คือ อโนมะสัตตะปริโภคัง คนชั้นต่ำ หาไม่ได้ ก็คือไม่ใช่สิ่งที่คน ชั้นต่ำทรามจะ พึงมีพึงได้ นั่นเอง และคนที่ มีปัญญาน้อยคนที่ไม่มีปัญญา คนที่ยังเป็น บัวใต้น้ำ ก็ไม่สามารถที่จะ หาคุณค่า ของพระรัตนตรัยได้ ฉะนั้นท่านจึงสรุปว่านักปราชญ์จึงขนานนามว่ารัตนะ อันนี้เป็นอานุภาพแห่งพระรัตนตรัยทั้งห้าประการ อาตมาภาพนำมาเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง เจริญพร